MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะอยู่กับข้อมูลดีๆค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ PSI Plugin นะคะ
ครับ
รวมถึงเทคนิคการขายมุมมองที่เราได้จากสัมมนาจุดเปลี่ยนนะคะที่เพิ่งผ่านพ้นไปต้องบอกว่าเพื่อนช่างนะคะที่ไม่ได้มาสัมมนากับ
ครับ
PSI เนี่ยคือตกยุคไปเลย
ใช่
ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าในช่วง
อืม
2-3 เดือนที่ผ่านมาจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในชุมชนคนดาวเทียมของเรามันเยอะ
ครับ โอ้โฮเยอะมาก ใช่เยอะมาก
นะคะ พอถ้าเราไม่รับรู้ไม่อัปเดตข่าวสารหรือบางคนอาจจะมองแค่ว่าฉันก็ดูหน้า
ครับ ครับ
Facebook ทุกวัน
อืมใช่
ฉันก็ตามเว็บไซต์ของกสทช.ทุกวันฉันก็มีกลุ่มไลน์ที่เป็นเพื่อนช่างคอยอัปเดตว่าโน่นนี่นั่นฉันรู้หมดแล้ว PSI จะมาพูดอะไร
ๆอา เออ รู้แล้วเออ <chuckles> นี่ <chuckles> เอ๊ะไม่น่าจะขนาดนั้นนะ <laughs> เขาน่าจะ
เอาไม่ใช่ <laughs> คือ อ๋อมีอารมณ์เข้าไปด้วยอ๋อ
ใส่อารมณ์เข้าไปทำไม
ขออภัยค่ะคุณผู้ชม
เออๆๆๆโอเคๆครับผมใช่ๆๆ
คือมันมีบางคนที่เป็นแบบนี้นะคะแต่เรากำลังจะบอกว่าจะดีกว่าไหมไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วมันไม่ดีนะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราไปพูดคุยกับคนอื่นนะคะมีมุมมองคนอื่นเข้ามาเพิ่มเติม
อืม ครับ ใช่ๆถูกต้องครับ
มีบางคำถามที่เราไม่เคยคิดที่จะถามมีบางคำตอบที่เราไม่เคยรู้มาเลยตลอดชีวิตนะคะก็อาจจะเปิดมุมมองของเราให้กว้างขึ้นใจกว้างมากขึ้นในการที่จะทำธุรกิจรวมถึงโอกาสที่มันมากขึ้น
อืมๆ ใช่ๆ ใช่ๆครับ อืม
ในการที่เราจะอยู่ในธุรกิจนี้อย่างยั่งยืน
ใช่
นะคะก็สัมมนาก็ผ่านพ้นไปแล้วแต่สำหรับใครที่พลาดนะคะครั้งหน้าค่ะก็ไม่อยากให้พลาดนะคะกับทุกๆเรื่องของ
ๆถูกต้อง ใช่
PSI ที่อัปเดตให้คุณได้ทราบค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราได้ให้ข้อมูลไปแล้วนะคะกับมุมมองของการขายการทำตลาด
อะฮะครับ ครับผม
แต่ทาง PSI รวมถึง CTH เองล่ะคะจะมีส่วนในการ
ครับ ก็
support คุณเพื่อนช่างในการขายตรงนี้ให้มันง่ายขึ้นยังไงบ้าง
อา ใช่ๆก็จะมีสื่อตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของ Pop up
ค่ะ
Pop up ก็คือขึ้นมาแล้วก็บอกไว้เลยว่าดูฟุตบอลอังกฤษจ่าย180บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถที่จะให้ตัวนี้เนี่ยไปขึ้นที่หน้า
อืม อืม
ทีวีของลูกค้าเลยฉะนั้นเนี่ย
ทุกบ้านอยู่แล้วซึ่งตรงนี้คือยิงจาก
ใช่
PSI
ใช่ยิงจาก PSI
เป็นสื่อหลักในการที่จะช่วยคุณเพื่อนช่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเป็นการกระตุ้นสำหรับคุณลูกค้านะคะคุณผู้ใช้ว่าเอ้ยพอเห็นสื่อนี้ปั๊บเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ ครับ ครับ
180 บาทดูบอล Premiere League ได้ครบทุกแมตช์
อา ใช่ๆๆคือบางคนเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาหาช่างได้ตลอดหรือว่าเขาเองเนี่ย
บ้าไปแล้ว ค่ะ ไม่มีข้อมูลมากกว่าพี่เล็กนี่ว่า
ไม่มีข้อมูลพอไม่มีข้อมูลปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนหรือกำลังจะตัดสินใจที่จะ
ค่ะ
สมัคร แพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งที่มีอยู่ตอนนี้ท้องตลาดเยอะมากซึ่งทำให้เขาเนี่ยสับสนว่าจะดูตรงไหนดี
อืม ค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดูฟุตบอลอย่างเดียวนะ
อา ค่ะ
ผมแนะนำเลยว่าเป็น plug-in น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องว่าจะต้องเติมเงินเท่าไหร่ต้องอะไรใช่ไหมครับ
อ้อ ค่ะ
คือซื้อครั้งเดียวจบเลย มันจบจริงๆ ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องของ ความซับซ้อนในการที่จะไปหาแพ็กเกจแล้วเติมทีละเดือนทีละเดือนเนี่ยมันจะยุ่งมากฉะนั้นเนี่ยพอคนที่เรา
อืม ใช่
pop up เข้าไปเนี่ยเขามีความต้องการอยู่แล้ว เขากำลังหาแพ็กเกจอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยเพื่อนช่างก็เตรียมแล้วกัน ก็คือติดป้ายที่ทาง
ค่ะ
CTH เนี่ยจะให้อีกใบก็คือเป็นป้ายที่ขึงหน้าร้านว่าตัวแทนสำหรับการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเติมหรือว่าขาย plug-in เนี่ย
อืม
ให้กับลูกค้าโดยตรง ซึ่งเพื่อนช่างของเราก็ถ้าติดเอาไว้ลูกค้าเชื่อว่านะครับเชื่อว่าคนที่ดู
อือฮึ ก็จะเดินเข้ามาหา
เครื่องเนี้ยค่อนข้าง
ค่ะ
เยอะอยู่แล้วเพราะเราขายไปค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ 16ล้านครัวเรือนอืม
ใช่ก็จะวิ่งเข้ามาหาท่านเองโดยที่
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าคาราวานก็ส่วนหนึ่งทำให้คนรู้จักแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านมีหน้าร้านอยู่ก็จะวิ่งมาง่ายขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เขาอาจจะผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาก็สามารถซื้อได้ง่ายขึ้นสะดวกครับผม
อื ม ค่ะ อ๋อไอตัว pop-up ที่ขึ้นหน้าจอนะคะทุกบ้านที่เปิดเครื่องเปิดทีวีก็จะเห็นอยู่แล้วถือว่าเป็นสื่อหลักไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะลูกค้า
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ผู้ใช้
เก่า ลูกค้าเก่านะคะที่เป็นผู้ใช้เนี่ยคือเห็นอยู่แล้ว
นะครับครับผม ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ข้อมูลตอนนี้ด้วยความที่มันเยอะมาก
ครับผม
แต่พอเยอะมากเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราต้องการหรือเปล่าเราอยากได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เราจะต้องถามตัวเองนะจุดนี้นะคะแต่เราเป็นคนถ้าเป็นคนชอบดูทีวีอยู่แล้วชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วข้อมูลนี้มาปั๊บโอ้โหจะวิ่งหาร้านตัวแทนทันทีนะคะฉันจะต้องซื้อที่ไหนฉันจะต้องยังไงทำไมมันถูกจัง180
อืมใช่ ครับ โดนอืมแน่นอน ใช่
บาท
ใช่ครับ
นะคะก็จะได้พูดคุยสอบถามรายละเอียดกัน
ใช่ครับ
นอกจากไอตัว pop-up เป็นสื่อหลักแล้วนะคะ 16 ล้านครัวเรือนได้เห็นแน่นอน
ครับผม ครับ ได้เห็นแน่นอน
นะคะและนอกจากนั้นก็จะมีป้ายแบนเนอร์
ครับผม ครับ ป้ายแบนเนอร์ซึ่งติดหน้าร้านของช่างของเราอ่ยู่แล้วนะครับ
ซึ่ง ใช ตรงนี้เนี่ยเฉพาะคนที่ไปร่วมงานสัมมนากับ PSI เท่านั้นนะคะ
ไปสัมมนาเท่านั้นอืมใช่
CTH เขาเตรียมไว้ให้น่ารักมากๆนะคะแล้วก็นอกจากป้ายแบนเนอร์แล้วนะคะทุกคนจะได้ทุกร้านจะได้นะคะเอาไปติดหน้าร้านจะได้เห็นชัดเจนว่าอ๋อเราสามารถซื้อได้จากร้านนี้นี่เอง
ครับครับ ใช่ใช่
ร้านนี้คือคนที่ไปร่วมสัมมนาอัปเดตข้อมูลมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
ล่าสุดและเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
ยืนยันได้นะคะรวมถึงใบปลิว
ครับผม ใบปลิวที่บอก
CTH ก็แยกแพ็คให้เรียบร้อยใส่ถุงโหน่ารักมากนะคะก็เวลาที่ออกบูธกิจกรรมออกคาราวานเราเอาใบปลิวตรงนี้ค่ะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้
ใช่ เรียบร้อยเลยครับผม ครับผม ครับ ใช่ไปแจกได้
นะคะโอ้โหสื่อก็พร้อมอ่ะ
นะครับ สะดวก
อยู่ที่คุณเพื่อนช่างแล้วแหละวันนี้เนี่ยพร้อมแค่ไหนนะคะในการออกคาราวานเองที่บอกคือศูนย์สาขาของ
อืม อืม เออ
PSI
ครับผม
กำลังจะมีการแบบว่าจัด ระยะเวลาช่วงเวลาว่าช่วงไหนจะวิ่งเส้นไหนยังไงนะคะ
อืม ใช่ๆใช่ๆ
ร่วมกับเพื่อนช่างในพื้นที่แหละยังไงก็ลองติดต่อสอบถามนะคะพูดคุยรายละเอียดโทรเข้ามาที่
ครับผม
027302999 ก็ได้นะคะหรือสะดวกที่สาขาใกล้บ้านนะคะที่คุณซื้อของซื้อสินค้าอยู่แล้วเนี่ยก็พูดคุยกับเขานะคะภาพมันเห็นความต่างอย่างชัดเจนที่อาจารย์ได้เห็นใส่ภาพ
ครับ สาขาอืมครับผม นำเสนออาใช่ใช่
ตลา ดแม้จะจัดดีแค่ไหนจัดร้านหรูแค่ไหนถ้าไม่มีคนเดินไม่มีคนมาหาเนี่ยมันก็จบเห่
<chuckles> เออ อือฮึ ใช่ๆถูกต้องครับ
นะคะธุรกิจนี้ก็อาจจะไปไม่รอดค่ะ กับอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่เล็กที่เพื่อนช่างสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะทั้งช่างเก่าแล้วก็ช่างใหม่นะคะโดยเฉพาะช่างใหม่เนี่ยโอ้โหนี่ไปสัมภาษณ์อยู่มีมาสะกิดค่ะ
ครับผม ครับๆช่างใหม่อือฮึ ครับ <laughs> อยากจะได้
เนี่ย
เออ
ผมจะเป็นช่างมาตรฐานนะครับผมจะต้องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโครงการนี้มันยังต่อเนื่องอยู่ไหมยังไงคะ
เอ อ ครับก็ ครับผม ยังมีครับยังมีก็คือในส่วนของช่างมาตรฐานที่เคยผ่านการอบรมมาแล้วนะครับก็จะมีการต่อซึ่งเขาเรียกว่าต่ออายุช่างมาตรฐาน
อันนี้ต้องสอบอีกไหม
ทางสาขาจะเป็นคนคัดเลือกละทีนี้
คือ
ในช่วงต้น
พิจารณาจาก
จาก
ประวัติที่คุณสอบตั้งแต่แรกนะคะหลังจากที่คุณสอบได้ใบประกาศช่างมาตรฐานมาแล้วเนี่ยคุณประพฤติตัวเป็นยังไง
ใช่ๆๆ ครับครับ อาใช่นั่นแหละ
<laughs> คือเอาราคาไปถล่มคนอื่นหรือเปล่าช่างเล่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดของเพื่อนช่างอ่ะ
นั่นแหละเออ มี <chuckles> ครับผม
คือจะอยู่ในกฎระเบียบอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามาตรการอะไรต่างๆมันมีอย่างชัดเจน
ใช่ๆใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็อย่างเงี้ยคือทางสาขาจะต่อให้อัตโนมัติเหรอคะ
ใช่ก็คือทางสาขาจะมีการเริ่มแล้วล่ะที่จะแจกก็คือในก็เขาคัดมาแล้วเขาคัดมาบางส่วนแล้วก็จะเริ่มที่จะเชิญเพื่อนช่างของเราเนี่ยไปที่สาขาเพื่อที่จะอบรมเรื่องของตัวเนี้ยตัวใหม่ก่อน
อืม ค่ะ อืม อ๋ออัปเดตข้อมูลใหม่ให้ด้วย
อัปเดตข้อมูลตัวใหม่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีการต่ออายุให้เลยซึ่งเขาทำแล้วก็ส่งเรื่องกันบางส่วนแล้วก็จะมีการสัมมนาย่อยๆเพื่อที่ให้เข้าใจเรื่องของแพ็กเกจ
ว้าว อือฮะ อืม
เข้าใจเรื่องของวิธีใช้งานแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ที่มีมาใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ให้เพื่อนช่างของเราเนี่ยที่ไปเข้าไปต่อใบอนุญาตไม่ใช่ใบอนุญาตก็คือต่ออายุ
ค่ะ ค่ะช่างเด็ก
ของช่างมาตรฐานเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยพอท่านเข้าไปนะครับหรือว่าท่านถ้าท่านยังไม่ได้รับการติดต่ออาจจะติดต่อไปที่สาขาก่อน
อืม เออ สาขาอืม
ว่าเราจะมีช่วงไหนเมื่อไหร่ยังไงแล้วเดี๋ยวสาขาเนี่ยก็จะ ต่อให้ท่านนะครับ
ถ้าท่านไม่ได้รับการติดต่อ
ครับ
สันนิษฐานได้ว่าท่านอาจจะไม่มา ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคะก็ลองสอบถามทางสาขาดูนะคะว่าเอ๊ะนี่ตกหล่นชื่อผมหรือเปล่ายังไงนะคะหรือผมทำผิดอะไรตรงไหน
<laughs> สอบถามดูครับผม อาใช่ๆๆก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
<laughs> ไม่ได้ ไม่มี
ไม่มี
ก็เราก็จะ
เพื่อนช่างเราน่ารักอ่ะ
เขาจะต่อให้อยู่แล้วครับผมก็ลองติดต่อดู
อ่ะก็ลองสอบถามดูนะคะสำหรับเพื่อนช่างมาตรฐานนะคะที่เป็นช่างเก่าอยู่แล้วนะคะส่วนช่างใหม่ล่ะคะพี่เล็กก็อยากจะมีอ่ะเดินมาสะกิดใหญ่เลยอยากจะสอบอ่ะเมื่อไหร่จะมีโครงการนี้อีก
ครับผม ครับผม อยากจะสอบใช่ไหม ก็จริงๆในส่วนของการสอบเนี่ยเรา เราเตรียมไว้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ในภาคก็คือในล็อตที่3นะครับเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรายังเพิ่งสัมมนาเรื่องของเตรียมตัวอะไรเงี้ยก็ยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับก็หลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการที่จะสอบช่างมาตรฐาน
อ่า ค่ะ ค่ะ ก็รอฟังแล้วกันนะคะสำหรับรายการ
ครับผม
Satanswer ของเราเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบนะคะรวมถึงทางสาขา
ใช่ใช่ ครับผม ครับผม
เขาก็จะมีแจ้งอยู่แล้วแหละ
ครับ
แล้วก็คุณเพื่อนช่างบางคนค่ะ
ครับ
ที่ กังวลก็คือว่าเป็นเพื่อนช่างที่ไปซื้อกับตัวแทน
อ่าฮะครับ
แล้วตัวแทนร้านหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีเพื่อนช่างเยอะมากเขาก็จะได้โควต้ามา5คน
ครับครับ อืมใช่ใช่
3 คนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วเขาไม่โดนเลือกสักทีอะค่ะพี่เล็กค่ะอย่างนี้เขาควรจะทำยังไงอะคะ
<chuckles> ก็ควรทำไงก็มันมีทางเลือกอีกอันหนึ่งก็คือท่านสามารถที่จะไปติดต่อตรงไปที่ทางกสทชก็ได้
สาขา อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาจะมีข้อสอบของเขาอยู่แล้วก็สามารถที่จะ
อ๋ออ๋อ อืม
ชำระแล้วก็ ติดต่อเป็นช่างที่อยู่ในสังกัด
ของกสทชเนี่ยเหรอคะ
ใน ที่สามารถที่จะ
ที่ผ่านการสอบคัดเลือกเรียบร้อย
ที่ผ่านการสอบ ที่จะสามารถติดตั้งได้โดยถูกต้อง
อ๋อ
และจะมีบัตรให้เรียบร้อย
แต่อันเนี้ยคือไม่ได้รับการันตีจาก PSI
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของ PSI นะ
ถูกต้องถูกต้อง
คุณก็ไปสอบของคุณเองขึ้นตรงกับทางกสทช
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันจะยุ่งยากหน่อยอย่างที่บอกว่า
อ๋อ เอาแต่ก็อยากจะมาอยู่กับ PSI
ก็ <chuckles> อยากอยู่ PSI ก็ติดต่อสาขาเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ซื้อต่อเนื่องอย่างเงี้ยเขาก็จะดูว่าเราพฤติกรรมในการ
อ่ะ <laughs> อ๋อ ประวัติเป็นยังไง
ชำระในการที่จะติดตั้งอะไรยังไงบ้างถ้าไม่มีใครร้องเรียนอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะได้อยู่แล้วนะครับก็พิจารณาให้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้นฝากถึงคนที่มาสะกิดนิกแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ว่าถ้าอยากสอบตัวแทนช่างมาตรฐานนะคะติดต่อที่ทางสาขาได้เลยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะซื้อที่ตัวแทนอาจจะรอนานหน่อยนะคะเพราะเขามีโควต้าจำกัดเราอาจจะเปลี่ยนมาซื้อที่สาขานะคะขึ้นตรงกับสาขาโน่นนี่นั่นเขาก็อาจจะมีระยะเวลาให้เรานะคะตรวจสอบประวัติเรานิดหน่อย
ใช่ใช่ ครับผม อืมก็ได้ ครับผม ใช่ใช่
นะคะว่าเป็นแบบไหนยังไงนั่นน่ะคุณจะได้รับการการันตีจากทาง
ครับผม
PSI
ครับ
นะคะของการเป็นช่างมาตรฐานของ PSI โดยตรงและการเป็นช่างมาตรฐานนี่แหละค่ะจะนำมาซึ่งแนวทางการตลาดก็ดีข้อมูลต่างๆนะคะสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายถ้าคุณเป็นตัวจริงที่จะเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียมและทำธุรกิจจานดาวเทียมก็อย่าลืมนะคะช่างมาตรฐานเป็นด่านแรกของความไว้วางใจและความเชื่อมั่นแน่นอนค่ะวันนี้
อืม ใช่ สื่อใช่ ครับผม
Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามนะคะนิกและพี่เล็กลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในส่วนของตัว Plug-in เองเนี่ยมันใช้ในเรื่องของงานบ้าน ในงานระบบเนี่ยเราต้องไปติดต่อทาง CTH เพื่อที่จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งก็จะมีแพ็กเกจสำหรับ
อืม
งานระบบโดยเฉพาะเลยอันนั้นเขาจะคิดเป็นห้องต่างหากครับเราไม่ได้ทำสำหรับงานระบบของ MBOX ครับผม
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้นะคะ M-Box เนี่ยเสียบไม่ได้นะคะทำไม่ได้นะคะคุณเพื่อนช่างเข้าใจตรงกันนะคะ
ใช่ใช่ครับผม ครับผม